ท่านพี่น้องที่เคารพก็พบกับอาจารย์ประยูร ครองยศ เสาร์ที่ 31 มกราคม 69 รอบค่ำท่านพี่น้องครับเบื้องแรกต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ตั้งแต่คลิป <laughs> เมื่อวาน เมื่อคืนนะครับ และก็รอบเช้า ปรากฏว่าสองรอบ มีท่านพี่น้องท่านผู้ชม เข้ามาชมรายการประมาณ 70,000 กว่า 77,000 นะครับ 77,000 และที่สำคัญมากก็คือร่วมแสดงความคิดเห็น ประมาณ 1,600 ผมต้องไล่อ่านนะครับ โดยเฉพาะ คลิปเมื่อคืนที่ผ่านมานะรอบค่ำเมื่อคืน มีท่านผู้ชมเข้ามา 50,000 กว่า แล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็น ประมาณ 1,200 ผมให้ความสำคัญกับทุกความเห็น โดยเฉพาะที่พูดถึงอนุทิน ก็กลายเป็นว่าพฤติกรรมของ อนุทินที่ปราศัยที่สวนลุมพินีเมื่อวานที่ผ่านมานั้น ก็ปรากฏว่า พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะที่ชมรายการของอาจารย์ประยูร ครองยศ เห็นเป็นแนวทางเดียวกันหมดครับ น่าจะบอกว่า 100% ได้ ละลาย แฉ พฤติกรรม อ่านไม่หวาดไม่ไหวเลยครับท่านพี่น้องครับมีสารพัดรูปแบบ แต่ว่ารวมความแล้ว เป็นพฤติกรรมเป็น คุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ ที่ไม่มีความเหมาะสมโดยประการทั้งปวง ที่จะให้หนูอนุทิน หรือที่ เขาบอกว่าอยากให้เรียกคือไอ้หนูนี่นะครับ ก็คือว่าเป็นที่ฟลุกแล้วก็เท่าที่เป็นเท่านั้น แต่ที่จะให้เป็นอีก พี่น้องประชาชน 100% ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาประมาณ 1,600 สองคลิปนี้นะครับ รอบเช้าเมื่อเช้ากับเมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วมีผู้ชมเข้ามาประมาณ 77,000 ซึ่งถือว่าทำลายสถิติ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พฤติกรรมหลักๆที่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มีเยอะแยะไปหมดนะครับ นะ ไม่ว่าจะบอกว่าเพี้ยนสติแตกเมากัญชาไร้วุฒิภาวะไม่มีวิสัยทัศน์ บางคนบอกว่า <laughs> เป็นเพียงแค่ผู้รับเหมาเป็นนักเลงหัวไม้ นะครับ โดนผีสิงมั่งขาดวุฒิภาวะ แล้วก็ ยอมรับไม่ได้ เหมือนคนเมา เหมือนที่ผมบอกว่าสติแตกนั่นนะครับ ไม่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่จะเป็นผู้นำประเทศ ไม่มีหิริโอตตัปปะนะครับ โอ้แล้วก็บางคนก็บอกว่าหน้าด้านหน้ามึนนะโจรก็คือโจร ไม่มีมารยาทผู้ดีข่มขู่ประชาชน กำลัง ทำแบบฮุนเซน เหิมเกริม มัวเมาในอำนาจ ไม่มีนโยบายมีแต่ใส่ร้ายป้ายสี เสียดสีบิดเบือนอวดดีแต่ไม่มีดีจะอวด มีแต่ความไม่ดีหลายเรื่องปากจัดด่าคนอื่นว่ากะขระ แต่แท้จริงคือคนพูดต่างหากที่กะขระ ให้เรียกว่าไอ้หนู บางท่านบอกว่าแม้จะพ้นตำแหน่งนายกนะก็ไม่ให้เรียกว่าอดีตนายกให้เรียกว่าไอ้หนู นี่เป็นความเห็นนะครับ แล้วก็คุณนครินทร์พิงกลับก็มาชมอาจารย์ประยูรบอกว่ามีความจริงใจเสมอต้นเสมอปลาย นะเป็นสำคัญดร.วิครองยศ มีแต่ความจริงใจเป็นพิเศษสื่อสารสนเทศ ได้ถูกต้องนะให้ประชาชนได้เยี่ยมมากครับ ก็ต้องขอบคุณครับ แล้วก็หลายท่านบอกว่า หนูนั้นเนี่ย เพี้ยนไปแล้วนะครับ นะ แล้วบางคนบอกว่าปราศัยที่กทมไม่ผ่าน มีแต่แซะ นะ บางคนบอกว่าบางท่านบอกว่าดูไม่จบเลย เป็นมลพิษทางหู เป็นมลพิษทางหูนะครับพอไปดูดร.เชนเนี่ยนะคนละเรื่องต้องมีวิสัยทัศนคติในทางบวก บางท่านบอกว่า ผมอายุ60ปีแล้ว ฟังการหาเสียงของอนุทิน ถอยที่สุด โอ้ท่านนี้เล่นแรงนะครับ นะบอกว่าถอยที่สุด ท่านอธิบายความนะครับ คุณสุทธิศักดิ์นะครับปิดท้ายบอกว่าท่านดร.ประยูร ด่ามันน้อยๆหน่อย เดี๋ยวผมด่ามันแทน นะครับแบบหาที่สุดไม่ได้เลยนะคุณสุทธิศักดิ์ก็พูดมาอย่างนี้ แล้วก็มี ใครอีกเนี่ยนะ คุณเคชิปหรืออะไรเนี่ยนะครับบอกว่า พรรคภูมิใจไทยนะครับเป็นพรรคอันตรายที่สุดของประเทศไทยที่ทำให้ประชาชนแตกแยก นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่งก็บอกแล้วไงว่า ในรอบนี้ ผมจะถามท่านอีกครั้งว่าทำยังไง จะให้พี่น้องประชาชนชาวกทม สอนบทเรียนให้หนูอนุทินนะครับ ได้เข็ดหลาบได้จดจำ ว่าการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ ไม่ใช่ของเล่น เขาก็อาจจะโชคดีที่ว่า พรรคประชาชน ทั้งด้อยประสบการณ์ทั้งไม่รู้แหละ ว่ามีการตกลงอะไรเป็นพิเศษกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริง มีอำนาจจริงๆคือที่ธนาธร แต่คนอื่น ที่มาเล่นทุกวันนี้ก็เป็นเพียงโชว์ แต่ถึงเวลาที่จะตัดสินใจจริงๆก็คือธนาธร ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง ตรงนี้สำคัญมาก ดังนั้นพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนเสื้อแดงเป็นคนที่ เห็นว่า ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทำยังไง จะทำมาช่วย ที่เป้าหมายของอาจารย์เชนบอกว่า จะทำความหวังจะทำความฝัน ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้เป็นความจริง เราจะทำกันยังไง อย่างผมคิดได้นะณเวลานี้บอกว่า ทางด้านโซเชียล ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง อย่างวันนี้ผมไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสที่เดอะมอลล์บางกะปิ ผมเจอใครโดยเฉพาะน้องๆที่ก็ใส่ เสื้อแดงนะครับ ที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ประมาณ30กว่าคนน่ะ ผมก็หาเสียงไปด้วย ผมบอกว่าแปลคุณพานะให้เลือกสีแดงอย่างที่หนูใส่ ผมก็อธิบายฟังให้เปรียบเทียบให้เห็น ว่าขมวดมามี3พรรค ให้เห็นหน้าเห็นตาแล้ว ทั้งเพื่อไทยทั้งพรรคภูมิใจไทยและก็พรรคประชาชน แล้วก็มาที่สำคัญก็ขมวดมาที่ว่าที่นายก ผมบอกว่าเมื่อใกล้ความจริงเข้ามา เห็นชัดเจนว่าใครมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุด ผมก็บอกว่าอย่างเมื่อคืนน่ะเมื่อวานเนี้ย เห็นหนูอนุทินปราศัยที่ลุมพินี พี่น้องประชาชนกลด่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ได้มีนโยบายอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ที่จะมานำเสนอกับชาวกทม ก็คือ หวังว่าจะเอาแค่3คน มาโชว์เพื่อจะได้คะแนนเสียง แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่า ถ้าคนที่มองการบ้านการเมืองแล้วมาเทียบเคียงกับอาจารย์เชียนเนี่ยครับ จะเห็นเมื่อวานนี้ถือว่า พรรคภูมิใจไทยล้มเหลวมาก ทุกคนได้เห็นธาตุแท้ได้เห็นอุปนิสัย เหมือนที่พี่น้อง ที่แสดงความเห็นเข้ามาเนี่ยเกือบ 1,700นะครับณถึงนาทีนี้นะ แล้วคนเข้ามาชมอีกประมาณ 70,000 กว่า2คลิปอะ ทั้งคืนวานแล้วก็เมื่อเช้า คลิปเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น 50,000 กว่า แล้ววันนี้อีก 20,000 กว่า รวม2คลิป มีพี่น้องท่านผู้ชมเข้ามาชม 70,000 กว่า แล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก แล้วความคิดเห็นเป็นแนวทางเดียวกันหมด แต่ว่าทำยังไง จะให้สารตั้งต้นตรงนี้ ที่ช่องของอาจารย์ประยูร ครองยศเราจะสื่อสารกันไปยังไง นอกจากท่านสมาชิกในครอบครัวมีกันอยู่กี่คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องการให้สื่อสารที่ท่านแสดงความเห็นเข้ามานะครับ ประมาณ 1,600 แล้วแต่ละความเห็นถือว่าใครได้อ่านปุ๊บเนี่ย เห็นคล้อยตามหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคือสะท้อนตัวตนของไอ้หนูได้ชัดเจนมากนะยิ่งบางคนบอกว่าไม่อยากดู ไม่เป็นมงคล ไม่เป็นเสนียด เป็นเสนียดนะไม่อยากจะดู แค่เห็นหน้าเห็นตาก็ไม่อยากจะดู นี่คือเราจะแปลผลตรงนี้ออกไปอย่างไร ว่าถ้าพี่น้องประชาชนเสียงมีความเห็นเหมือนที่ท่านสะท้อนมาในช่องของอาจารย์ประยูร ครองยศผมมั่นใจว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่นอนครับ ยิ่งตอนนี้ทั้งคุณสมบัติของอาจารย์เชน ทั้งนโยบายที่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทย ทั้งความขยันลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เปิดตัวอาจารย์เชนมา 16 ธันวาที่ผ่านมา ไม่มีวันไหนเลยครับ ที่พรรคเพื่อไทยจะไม่เปิดปราศัยใหญ่ เปิดปราศัยใหญ่ตามจังหวัดต่างๆ วันนี้ก็ที่เชียงราย ทางเหนือผมก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะเก็บทั้งหมด แล้วที่อีสานด้วย แล้วถ้าพอไปขมวดเข้ามาในพื้นที่ที่ภาคใต้เราจะได้เพิ่ม แต่ว่าเราก็ทางแต่ละพรรคเขาก็จะไปแข่งแย่งกันเองครับ ดังนั้นเราต้องกุมพื้นเสียงหลักของเราที่ภาคอีสานและภาคเหนือ แล้วกทมเราต้องแย่งกลับมาให้ได้ ขณะนี้เรามีความเชื่อมั่นว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกนโยบายของทั้งสองพรรคขณะนี้เขาเล่นกันเพียงวาทกรรม มีพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวครับ ที่เล่นตามกติกา ที่หลักวิญญูชนเขา ส่งเสริมและเขาสรรเสริญว่า พรรคการเมืองต้องแข่งขันกันที่นโยบาย พรรคการเมืองต้องแข่งขันกันที่คุณสมบัติของผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายชื่อหรือสสเขต และที่สำคัญ คนซึ่งจะอาสา มาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย ตรงนี้ ดังนั้นที่โดดเด่นชัดเจนที่สุด ทั้งการนำเสนอนโยบายที่เป็นรูปธรรม ตั้งแต่ นี่แหละครับ โดนใจมาก ก็สร้างเศรษฐีวันละ9คน คนละ1ล้านบาทวันละ9ล้าน ผ่านไป1ปีก็ใช้เงินเพียง 3,200 ล้าน แต่ว่า ทั้งระบบที่จะเป็นมาตรฐานทั้ง เงินภาษีที่จะเข้ามาแบบต่างๆ ปีหนึ่งเป็นแสนล้าน ตอนนี้คนก็ไม่มีวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งเราจ่าย70พี่น้องประชาชนจ่ายเพียง30ถ้าเป็นของภูมิใจไทยก็50-50ที่ต่อเนื่องมาจากของลุงตู่ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการล้างหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ของพรรคเพื่อไทยมีความชัดเจนมากที่สุด ดังนั้นเราทำเป็นแบบอย่างทั้ง ทำให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองสู้กันที่นโยบายแล้วก็นโยบายนั้นมีความเป็นไปได้และชัดเจน เพราะเราทำมาตั้งแต่เป็นไทยรักไทย ตรงนี้ พี่น้องก็ชี้ให้เห็น ผมก็พยายามแชร์ ไปในกลุ่มในเพจของพรรคเพื่อไทยที่มีประมาณ40กลุ่มนี้นะครับ ก็แชร์ไปให้หมด ท่านมีเพื่อนมีฝูง มีญาติพี่น้อง ก็แชร์เพราะว่าแชร์ไปปุ๊บเลยครับ อย่างเขาจะได้อ่านความเห็น อย่างเมื่อคืนนี้มีความเห็นประมาณ 1,200 ความเห็นก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้ววันนี้ก็400กว่าเฉพาะความเห็น2วันบวกกัน2คลิป ก็ประมาณ 1,600 1,700 แล้วพี่น้องเข้ามาชมประมาณ 70,000 กว่า ดังนั้นเราต้องขยายฐานตรงนี้ออกไปให้ได้ว่า ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นมานั้น เป็นปัญญาชนเป็นความคิดเห็นที่เป็นเหตุเป็นผล สะท้อนพฤติกรรมของหนูอนุทิน ว่าคนอย่างหนูอนุทิน ไม่เหมาะแม้แต่นาทีเดียว แม้แต่วันเดียวนะครับ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบต่อไป ถ้าเป็นแล้วก็เป็นมา เพราะเป็นความผิดพลาด ของพรรคส้มพรรคประชาชน พี่น้องประชาชนรู้สึกในทางลบ กับอนุทินมาก แม้กระทั่งบอกว่าอย่าไปเรียกว่าอดีตนายก ให้เรียกว่าไอ้หนู เพราะเป็นทั้งนักเลงหัวไม้เป็นทั้ง สภาพดูแล้วเหมือนคนเมา กักขระหยาบคาย และที่สำคัญ พวกเราเห็นเป็นในทางเดียวกันหมด ที่มาเสียดสีที่มาทิ่มแทงอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และเวลาเห็นไหมครับ ท่านให้เกียรติหนูอนุทิน เรียกอาหนูอาหนูทุกคำ แต่อาหนู ไอ้หนูนี่นะครับ มาสำรากมา พูดจาอะไรออกมา พี่น้องประชาชนรับไม่ได้ ผมมั่นใจว่าถ้าใครก็ตาม ได้ดูได้ฟังได้เห็นอากัปกิริยา ของไอ้หนูที่แสดงบนเวทีที่สวนลุมเมื่อวานนี้ ไม่มีใครรับได้หรอกครับ ไม่มีใครรับได้ ยิ่งคนเป็นลักษณะที่มีการศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นครูบาอาจารย์ แล้วอยากเห็นนักการเมืองพรรคการเมืองสู้กันที่นโยบาย พรรคเพื่อไทยก็ทำให้เห็น อยากเห็น นักการเมืองสู้กันที่คุณสมบัติ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ผลงาน ความคิดความอ่าน แนวความคิดนโยบาย วิธีคิดต่างๆ ที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยก็ทำให้เห็น อาจารย์เชนเป็นแบบอย่างที่ดีมาก ในเรื่องของ เป็นนักการเมืองที่ดีมีคุณภาพที่ผมพูดมาโดยตลอด มีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิปัญญาและภูมิปฏิบัติ ส่วนหนูอนุทินตรงนี้ไม่มีเลยครับ มีแต่ความหยาบคายมีแต่ความกระด้าง คือไม่คาดคิด ว่าคนที่ยังเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค แล้วผ่านการเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวง จะมีพฤติกรรม ถอยนะเหมือนบางท่านที่พูดมาในรายการนะ ท่านบอกว่าอายุมาถึง60 ปีแล้ว ไม่เคยเห็น นักการเมืองที่มีพฤติกรรมถอยขนาดนี้ ที่มาแสดงออกบนเวที ไม่เหมือนไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชนเลยครับ ไม่เฉพาะพวกเขาที่อยู่ตรงนั้น แต่ว่าการสื่อสารทางโซเชียลเห็นไหมครับทาง YouTube ที่ท่านสื่อสารมา ก็จะเห็นสภาพตรงนั้นกันหมดเลย แล้วอย่างคุณแต้มคุณสุภจี ที่เขาตำหนิพวก นักการเมืองนะครับ ที่เหมือนกับว่านักการเมืองมีเรื่องสกปรกมีความเลวร้ายสิ่งที่เขาพูดออกมา ไปเกี่ยวข้องกับไอ้หนูทั้งหมดเลยครับ ถ้าหากว่าจะอบรมนักการเมืองจะพูดถึงนักการเมืองที่มีพฤติกรรมอย่างสุภจีว่า อยู่ในตัวของไอ้หนูทั้งหมด ก็อยู่ที่หัวหน้าพรรคเขานั่นแหละครับ เขาควรจะอบรม หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ว่าต่อไปนี้เวลาจะพูดจับไมค์ต่อสาธารณชน ไม่ควรจะมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยครับ ผมบอกว่าถ้ามีพรรคการเมืองนักการเมือง แล้วผลิต ระดับถึงเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ผ่านประสบการณ์การเป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงทำงานทางการเมืองมาหลายปี แล้วเห็นแก่ที่จะเอาชนะครับ เอาเหตุการณ์ที่ชายแดนเอาเหตุการณ์โหนสถาบัน เอาเหตุการณ์เอาบอกว่า พรรคตัวเองรักชาติ คนอื่นเกลียดชาติ นักการเมืองพูดจาอย่างนี้ได้ไงครับ คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมาสวน ผมบอกแล้วไงตั้งแต่เมื่อวานนะ ผมบอกว่ายังไงยังไงพรรคเพื่อไทยต้องออกมาสวน ดังนั้นผมถึงได้บอกว่านาทีนี้ ผมมั่นใจนะครับ ว่า วันที่8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เราจะได้เฮกันทั้งประเทศ เสื้อแดงสีแดงเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คนกทม สั่งสอนหนูอนุทิน ที่มาแสดงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสม บนเวทีที่สวนลุมเมื่อคืนนี้ ผมไม่ต้องการ เขาคาดหวังว่าเขาจะมีคะแนนจากคนกทม ผมบอกว่าอยากให้พี่น้องชาวกทม ได้เห็นท่าแท้ของหนูอนุทิน ที่สำรากออกมาเมื่อวานนี้ เป็นพฤติกรรมที่สมควรว่า ต้องเรียกไอ้หนูตลอดไป ต้องเขาอายุน้อยกว่าผมอีก ผมเรียกไอ้หนูได้ แล้วเหมือนบางท่านที่บอกมาว่า ถึงเขาจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็อย่าไปเรียกว่าอดีตนายก ต้องเรียกคำว่าไอ้หนู คือจริงๆไม่รู้จะ สรรหาคำพูดมายังไง เป็นเพียงตัวอย่างนะครับที่ผมจดมา ผมก็มั่นใจว่าท่านพี่น้องที่ชมรายการของอาจารย์ประยูร ครองยศ แล้วท่านก็ต้องไป ไล่ดู ความคิดเห็นของเพื่อนฝูง ของทุกท่านที่มีแนวอุดมการณ์ทางเดียวกันนะว่าแต่ละท่าน นะเขียนมายังไงบ้าง นะผมก็อ่าน <laughs> เมื่อคืนนี้ก็พันกว่าไล่ไปดู นะครับบางทีผมก็ขอบคุณ ท่านก็ชมมา แล้วก็วันนี้อีก400กว่า เมื่อวานนี้พันกว่า แล้วก็ท่านผู้ชม เข้ามา2วัน นะ2คลิป 70,000 กว่า นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นช่องเล็กๆแต่ว่าพอพี่น้องมาเปิดชมดู ก็เห็นว่าผมเอง เหมือนที่วันก่อนที่มีท่านหนึ่งชมอ่ะ คุณอมฤตหรือใคร บอกว่าผมไม่พาพี่น้องประชาชนหลงทางไปทางไหนโดยเด็ดขาด ผมก็มั่นใจว่าผมมีหลัก หลักของผมก็คิดว่าเป็นหลักนี่แหละครับ ที่จะเป็นพลเมืองคนหนึ่ง ที่จะให้พรรคการเมืองนักการเมืองอยู่ในกรอบ ก็หมายความว่าอย่างที่อาจารย์เชนบอกอ่ะ มุ่งหวังสำคัญที่สุดก็คือ อยากทำความ หวังความฝัน ของพี่น้องให้ประชาชนเป็นจริง การที่ความหวังความฝันของพี่น้องประชาชนเป็นจริงได้ เราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ เพราะเวลาจริงอยู่ เวลาบทบาทในการ action ออกไปนั้นนักการเมืองกับข้าราชการประจำ นักการเมืองก็ไปจากประชาชน ข้าราชการประจำก็มาตามระบบราชการ แต่เขาก็มีกฎหมายรองรับเขามีกฎเกณฑ์กติกา ข้าราชการประจำก็สนองนโยบายกับนักการเมือง นักการเมืองมีนโยบายในแนวความคิด โดยเฉพาะในช่วงเวลาการหาเสียง เขาถึงบอกว่าพรรคการเมืองที่ดีต้องมีนโยบายที่ดีๆ นโยบายที่ดีนั่นก็หมายถึงว่ามั่นใจว่านโยบายเหล่านี้สามารถที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ มีการวิเคราะห์มีการสังเคราะห์มีคณะทำงาน ดูอย่างละเอียดรอบคอบ เหมือนพรรคเพื่อไทยที่เขานำเสนอมาทุกนโยบาย แต่ที่หนูอนุทิน ได้แสดงอากัปกิริยารวมทั้งที่ผมพูดครบหมด โป้ปดมดเท็จส่อเสียดเพ้อเจ้อ พูดเอาดีเสตัวช่วยคนอื่นหยาบคาย มีครบหมดเลย อากัปกิริยาเหมือนคนเมา เหมือนไม่รู้ไปเมาอะไรมา แล้วก็มา แสดงอาการกักขระบนเวที ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ คงไม่รู้สึกตัว ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปนั้น เป็นการแบ่งประชาชนเป็นการสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชน ถ้าเราได้พรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยถ้าเราได้นักการเมืองอย่างหนูอนุทินมาเป็นนายก ผมว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะเสี่ยงมาก โดยเฉพาะแบ่งประชาชน ฝ่ายหนึ่งบอกว่ารักชาติ แล้วก็ไปกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นฝ่ายเกลียดชาติไม่รักชาติ มาชื่นชมฝ่ายตัวเองว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ ไปโยนความผิดไปโยนความไม่จงรักภักดีให้กับคนอื่นเขา นี่เป็นการแบ่งแยกประชาชน ซึ่งผมก็พูดเมื่อวานนี้ผมบอกว่า ทุกคนนั้น นะต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า มีความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ นี่คือสิ่งที่ จะต้องพูดกันตรงนี้ ไม่ควรที่จะไปโหนสถาบัน ไม่ควรที่จะไปโหนกระแสเรื่องของความรักชาตินะที่กำลังเกิดขึ้นชาตินิยม เพราะต้องพูดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยต้องอยู่ฝั่งรักชาติทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนไหน เวลาตัดสินใจแต่ละครั้งออกมา สภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศ เขาก็มีข้าราชการประจำที่ เขาก็ มีประสบการณ์มีฟูมฟัก มาโดยตลอดตั้งแต่แรกๆนี่คือสิ่งที่ เรามีความมั่นใจไม่ว่าจะ กระทรวงทบวงกรมไหนก็ตาม นี่คือสิ่งที่ เราไม่อยากให้ นักการเมืองบางคนนะครับ มาสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชน ดังนั้น8 กุมภา กา2ใบพรรคเพื่อไทย ก็บัตรสีชมพูเบอร์9สีเขียวท่านจำไม่แม่น แล้วก็อยากจะฝากพี่น้องชาวกทมนะครับ ที่ได้เห็นพฤติกรรมได้เห็นอากัปกิริยาของความไม่สุภาพไม่เรียบร้อย แล้วก็พูดไปแบบไม่ได้คิดอะไรของไอ้หนูนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมอยากให้บทเรียน เหมือนกับที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ที่กำลังสั่งสอนที่กำลังให้บทเรียนกับพรรคประชาชนเห็นไหมครับ เท้งที่ไปยืนรบเคารพธงชาติยืนเอามือไขว้หลัง คนอื่นเขายืนตัวตรง สองข้างนี้แนบลำตัวแล้วก็ร้องเพลงชาติ ส่วนเท้งไม่มีอากัปกิริยาตรงนั้นเลยเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันใหม่ เราก็บอกว่านี่หรือ คนซึ่งเราอยากจะให้เป็นนายกเหมือนหนูนะครับ ดังนั้นผมก็มั่นใจว่า พรรค เพื่อไทยนะครับนะมีนายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับก็อยากให้พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ นะครับได้มีความมั่นใจในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มั่นใจว่าพรรคการเมืองพรรคนี้นะครับ ได้เสนอนโยบายที่สามารถที่จะเป็นไปได้ต่อพี่น้องประชาชนเอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมเหมือนเดิมครับกรุณากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็น เหมือน2คลิปที่ผ่านมานะครับนะวันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ 50,000 กว่าวันนี้ก็ 20,000 กว่า2คลิปนี้ก็ 70,000 กว่าแล้วก็มีพี่น้องร่วมแสดงความเห็นกันจำนวนมากนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมพรุ่งนี้เช้าก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ